ครับ สำหรับวันนี้ก็จะพามาดูวงล้อแบบนี้นะครับ ก็ดีไซน์ออกแบบมาได้ดีมากเลยนะครับ ดุมล้อตัวนี้เป็นดุมล้อของซันโยนะครับเนี่ย ซันโยนะครับ นี่นะครับ ก็คือว่า ล้อนี้เป็นการดีไซน์ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้ารถ อะไรก็ตามนะครับ ถ้าดีไซน์คิดออกแบบมาแบบนี้จะดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าไหนๆล้อก็หมุนอยู่แล้วเวลาเราปั่นเราอะไรนะครับเนี่ย ปั่นไปพลังงานที่ ผลิตออกมาจากดุมล้อตัวนี้ก็คือมีขดลวดนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กนะครับ หมุนตัดกันก็ผลิตพลังงานกระแสไฟฟ้าออกมาก็เอามาใช้เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้ารถอะไร ถ้าติดได้ทั้งสี่ล้อสี่ดุมนะครับ ก็จะผลิตไฟฟ้าออกมาแบบนี้นะครับเนี่ยนี่นะครับเนี่ย นี่ครับเวลาเราหมุนล้อนะครับ จะหมุนถอยหลังหรือหมุนไปหน้าก็ติดนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยหมุนเบาๆก็ติดนะครับเนี่ย ก็ดีไซน์ออกแบบมาได้ดีมากนะครับ ถ้าเป็นรถไฟฟ้าก็ชาร์จไปในตัวสบายๆนะครับ